ใครคือพระเจ้าแตงหวานที่แท้จริง เจ้าชายจากแดนไกล ชาวสวนจากชนบท หรือทาสผู้แบกหิน ใครกันแน่คือพระเจ้าแตงหวาน ตำนานที่เล่ากันมานี้ คือตำนานแตงหวานหลากหลายเวอร์ชันค่ะ บอกเล่าเรื่องเดียวกันในมุมที่ต่างกัน แต่น่าสังเกตว่าทุกเรื่องล้วนจบด้วยการที่คนธรรมดาขึ้นครองบัลลังก์ค่ะ ตำนานของพระเจ้าแตงหวานกระจายอยู่ทั่วลุ่มน้ำโขง ทั้งในกัมพูชา ลาว และไทยอีสานค่ะ ไปจนถึงเวียดนามใต้ ทุกตำนานมีสิ่งหนึ่งนะคะที่เหมือนกัน นั่นก็คือเขาไม่ได้เกิดมาบนบัลลังก์ เขาเริ่มต้นด้วยความธรรมดา แต่ลงท้ายด้วยคำว่ากษัตริย์นั่นเองค่ะ พระเจ้าแตงหวานเวอร์ชั่นแรก เขาคือพระเจ้าพะถง เจ้าชายจากแดนไกลค่ะ ที่แต่งงานกับธิดานาค และได้แผ่นดินมาเป็นของขวัญ ตำนานราชสำนักเขมรโบราณเล่าว่า พระเจ้าพะถงล่องเรือจากอินเดียหรือว่าชวา มาถึงดินแดนริมทะเลสาบ พบหญิงสาวลึกลับ ที่แท้ก็คือธิดาพญานาค ทั้งคู่แต่งงานกัน พระยานาคจึงเลื้อยหาง ถากดินให้เกิดแผ่นดินใหม่ พระเจ้าพะถงสร้างเมืองใหม่ ชื่อนครพนมค่ะ และก็กลายเป็นราชาองค์แรกแห่งอาณาจักรขอมค่ะ เขาเคยเป็นทาสแบกหินให้กษัตริย์องค์อื่น ไม่มีใครคิดว่าเขาจะเป็นใครได้เลย จนวันที่เขาหายตัวไป และกลับมาพร้อมราชอำนาจ เวอร์ชันนี้จากชายแดนเสียมราฐ และก็ลาวใต้ค่ะ เล่ากันว่าแตงหวานเป็นทาสในวัง ถูกใช้งานหนัก เขาทนไม่ไหวจึงหนีไปในป่าลึก และพบถ้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ที่นั่นเขาเจอนางนาค และผ่านบททดสอบสามประการ นั่นก็คือใจดี ซื่อสัตย์ และไม่โกรธค่ะ เมื่อพระยานาคเห็นอย่างนั้น ก็มอบพลังและก็ตราราชาให้ เขากลับขึ้นมา และประชาชนก็เลือกเขาเป็นกษัตริย์ค่ะ มีนักวิชาการฝรั่งเศสนะคะ มองว่าตำนานนี้คือการต่อต้านระบบชนชั้นในอดีต ผู้เคยหมอบคลาน กลายเป็นผู้ที่ฟ้ายอมสรรเสริญ ตำนานพื้นบ้านลาวอีสานเล่าว่ามีชายผู้หนึ่งค่ะ ยากจนแต่ก็ซื่อสัตย์ ปลูกแตงหวานเลี้ยงชีพ ไม่เบียดเบียนใคร วันหนึ่งนะคะ เขาได้ช่วยหญิงสาวจากการถูกรังแก หญิงคนนั้นนั่นก็คือนางนาค ปลอมตัวมาจากเมืองบาดาล พระยานาคเห็นในคุณธรรมของเขา จึงมอบลูกสาวให้แต่งงาน และมอบแผ่นดินใหม่ให้สร้างบ้านเมือง เขาก็เลยกลายเป็นกษัตริย์ด้วยความดีไม่ใช่วงตระกูล ตำนานนี้นะคะ แพร่หลายในภาคอีสานตอนล่าง และตีความว่าเป็นการยืนยันอุดมการณ์บุญมีแต่ชาติปางก่อนค่ะ นักวิชาการบางคนก็มองว่า แตงหวานนั่นก็คือตัวแทนของอุดมคติ เช่นเดียวกับอาเธอร์หรือว่าพระราม เป็นกษัตริย์ในตำนานที่สร้างเพื่อสอนใจค่ะ บางทีแตงหวานอาจไม่ใช่ชื่อของกษัตริย์ แต่คือชื่อของความฝันของคนธรรมดาที่จะเปลี่ยนโลกทั้งใบด้วยหัวใจเพียงดวงเดียวค่ะ แล้วทุกคนล่ะคะ คิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องราวของพระเจ้าแตงหวาน สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปให้กับครูอ้อนได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ